โอ้โหน้ำมันแห้งแน่นอนเลยเนี่ยตายกินข้าวลิงเลยเปลี่ยนล่าสุดกับตอนเจ้ามาอยู่มันบ่
แม่นบ่เปลี่ยนจักเที่ยดิ
เติม
เราก็มาอยู่ไอ้ตอนนั้นมันเผาขาเผาขาไอ้อันนี้ขาด
บ่ได้จะเอาไปเช็คอยู่ได้ล่ะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายตอนนั้นนะ
โอ้จะปีแล้วเลย
ก็น่าละที่บ่สี่ปีแล้วบ่ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผมมาครับผมวันนี้ก็เนี่ยฮะจัดส่งรถครับเนี่ยรถบัสสองคันนะครับนี่ฮะเดี๋ยวไปคอยชมครับวันนี้แหละครับจะได้รู้กันครับว่าเราไปส่งให้เจ้าไหนนะครับถ้ารู้แล้วจะมีคนถามเลยว่าแกซื้อไปทำไมอะไรเยอะแยะจังเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวก็ได้รู้กันครับวันนี้นะฮะเป็นรถเก่าโบราณครับสองคันครับเนี่ยคันหนึ่งคันสีเหลืองนี่มาจากอุดรนะครับเป็นรถรอบเมืองนะครับนะฮะอีกคันหนึ่งมาจากพิษณุโลกครับโอ้โหเดี๋ยวไปชมกันครับเดี๋ยวเราจะไปส่งที่โคราชครับไม่รู้อำเภอไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับว่าเราไปส่งให้กับเจ้าไหนนะครับถ้าใครเห็นแล้วเขาจะพูดเลยว่าโอ้แกเนี่ยไม่รู้ว่าเอาไปซื้อไปทำไมเยอะแยะจังเลยนะครับเนี่ยเจ้านี้ก็เอากับเราไปหลายคันแล้วนะครับเอากับเราไปหลายคันแล้วนะครับเนี่ยหลายแต่ยังไม่ถึงล้านเลย <laughs> หลายคันยังเงินยังไม่ถึงล้านเลยนะครับเนี่ยสเตนเลสครับยาวๆก็เท่าๆกันนะครับแต่คันหนึ่งได้เล็กนะฮะคันหนึ่งได้ใหญ่ครับเพราะว่าช่วงล่างมันคนละรุ่นกันนะครับเนี่ยตัวหนึ่งช่วงล่างเคมตัวหนึ่งช่วงล่างยางเก้าร้อยนะครับนะฮะไปเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าเราไปส่งให้จังหวัดไหนนะครับตอนนี้ก็ออกมาถึงสารคามแล้วนะครับเดี๋ยวไปคอยชมครับคันสีเหลืองนี่จะลงอีกจุดหนึ่งนะครับอีกคันนี้จะลงอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไปดูกันเลยโอ้โหน้ำมันแห้งแน่นอนเลยเนี่ยตายกินข้าวลิงเลยน้ำมันแห้งเลยเนี่ย เรียบร้อยเลย FC เรา เอ่อ ปิดตำนาน FC เอ๊ะไหนแบบนี้ฮะ ที่บริลากครับ
สร้างเขาเปลี่ยนเพียงไทย
ฮะ สร้างมาเปลี่ยนเตเฟืองท้ายมันจะมีบ่อยู่ร้านเฮา
ห้ามรุ่นใดครับ
มันมีแต่เฟืองเร็วเหรอ
เข้าข้างมันจะถอดออกได้บ่ล่ะ
เป็นยัง
มันจะบ่กัดเฟี้ยงบ่
บ่ มันจะเป็นเดือยหมูกับจานกระด้งแหล้ว บ่ได้เช็คกันเทื่อเนาะคันนี้เนาะ มีแต่นำมันอย่างเดียว เอ่อ
นี่ไปบ่ก่อนมัน
ไปก่อนตัวเนาะ เจ้าทอดอะไรเลยห่าเลย
ฮะ
มีกุญแจปะ
แกเนี่ยเป็นรถ
เออไปเอากุญแจมาทอดเผาข้างออกก่อนเลยเอ้ยเผากลางออกก่อน ทอดเผากลางทอด เผาข้างท่าเขา เรื่องก่อนจะได้มารับ
ไปไปไป
ไปส่งนั่นก็สิมารับเจ้า อื
เล็บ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 
ม
ไปของเราเมื่อ
ตาย
เขานะ
<laughs> ฮะ
หาขวานมาห้องรอเฮ้ยฟิลิป
มันลากสองนะบอกว่า
กระจอกไร โอ้สองร้อย
ฮะ
สองร้อยห้องคำเกิน
งานเข้าครับ เอ โอ้ลากสองได้อยู่ด้วยนี่พี่โอ้มันจะงัดวะ ฮะ เดี๋ยวดูดากคันนี้ก่อน งานเข้าเลยครับไปไม่ถึงฝัน น้ำมัน นี่ฮะร่องรอย ร่องรอยน้ำมาใส่นี่ แหมไม่ได้เช็คสักทีครับคันนั้นไม่ได้ขี่อย่างเดียวเลย งานเข้าเลยครับ มาถึงกุดลัง อันนี้มัน ตัวนี้ลากไม่ได้แน่นอนนะครับ ไป ไปทีละคันครับ
ลองขั้นเลยบ่
โห ลากไม่ได้หรอกมันบ่มีบางมัด ฮะ
ดีนะเขาให้เขาเอามาคือเป็นอย่างเพื่อให้แจก
เออเฟืองท้ายมุนเลย โอ้ เพิ่งแปดโมงครึ่ง ไม่ได้เช็คสักทีคันนี้ งานเข้าเจ้าคุณปู่เลยครับ
แยกกันเลย
มาโอ้โหควันยังทวนทวนอยู่เลย
เบอร์ไหน สิบเจ็ด มันมันเบอร์สิบเจ็ดนะมึง เรียนกับ
มันซึม
เอาทั้งเอาทั้งแขนมาใส่มา
น่าจะสองสามปีแล้วอะ ไม่ได้ดูสักทีเลย เปลี่ยนล่าสุดกับตอนเจ้ามาอยู่มันบ่
แม่น บ่เปลี่ยนสักเทียดิ
เติม
ตอนกูมาอยู่ไอ้ตอนนั้นมันเผาขาเผาขาไอ้อันนี้ขาด
บ่ได้จะเอาไปเช็คอยู่ได้ล่ะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายตอนนั้นนะ
โอ้จะปีแล้วเลย
ก็น่าละ ที่บ่สี่ปีแล้วบ่
ตอนนี้ไม่อยู่
ยศติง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 เหรอ
เฮ็ดไดเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดแหม
ค่อยจะลากไว้ก่อนแล้ว
ลากกันไปไหม โอ้ยกระจอกหลายเด้อไม่แยกลอยเนี่ย
ยัง
เขา
โอ้เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเจ้าเขาก็เล่นมาหาเจ้าคือเขา เจ้าเสียมาจากใส่เลยถ้าเจ้าบ่มี อ่ะเดี๋ยวขอโทรบอกเขาก่อน
เออไป คุณเรียกว่าสิบเจ็ดปีว่าแล้วมึงอ่ะ
ทอดเผาข้างก่อนนะทอดเผาข้างนับเผาข้างก่อนเออเดี๋ยวเจ้ายังโทรหาเขา ว่าเผาข้างอะไร
ถอดดูเฝ้าข้างนั่นนะมันฟิลิปจะถอดอยู่
เขาเอาล้อเฟืองเท่าไหร่ใส่ก่อนก็ได้ของเขามีดอก เนี่ยกากบาทก็เริ่มรวมแล้ว เอา เปลี่ยนเปลี่ยนเฟืองท้ายเขาเปลี่ยนเอาก็ได้ดอกมันไม่ได้ยากดอก
ฮ้อนปานนี่ก็บ่บายแม่น
เอาก็ขันก้นตัวเนาะ
อย่ามาหลอกนะฟิลิปอย่ามันรูดนะฟิลิป
งานเข้า
ไอ้แม่โทรบอกแม่เพิ่นเอามาแม่
งานเข้างานเข้า
มึงได้รับเสียงอยู่บ่
นับต่อเผาข้างอ่ะให้เขา นับเผาข้างอ่ะรอบเฟืองมัน เดี๋ยวเขาจะหาใส่เองหรอกรอบเฟือง ไปไม่ถึงดวงดาว
มันบินออกก็แล้ว
มันจะเป็นอย่างมันห่ำมันอันนั้นเสือมันบ่ได้เกี่ยวกับดอกจอกดอก
อ่ามันกัดกันแล้ว
มันจะไปกัดอย่างมันกัดแต่ดอกจอกกับจางกระด้งมาเสือเว้อ ทอดออกแล้วบ่นาย ฮะ ทอดออกไป บ่มันคือไหล สิบ่ได้เอา FC คันดินขับมาน่ะบ่มาใส่
นั่นเลย
<laughs> สายแบกของเรา ปิดตำนาน ห้องล้อไปเนี่ยมันคือไหล
มองแล้วครับมองรถรอรถบัส
จอยจอยบ่
ไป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 
<laughs> เอาไป ครับผมไปต่อครับ คันนี้เดี๋ยวให้เขามาเปลี่ยนเฟืองท้าย นะฮะ มามามาไอ้จอย ไอ้แหลม มา ไปก่อน มา ไปโบกกันยังไงนี่ โอ้ย ทิ้งหัวหน้าสอนไว้นี่แหละเดี๋ยวเปลี่ยนลูกเฟืองท้ายครับ
รูดใบ
นะฮะ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
FC ของเราครับ ไปครับผม เดี๋ยว เราไปส่งก่อน นะฮะคันนี้อาจจะไปส่งที่ตลาดแคนะครับเจ้าของเดียวกันแหละครับ แต่คันของผมในคันใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งที่หินด่านนะครับผม น่าจะจบคลิปไป วันนี้แหละครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันนานเกินไปเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ คันนั้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันหน้างานครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปครับ อ่าเดี๋ยวไปส่ง คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม ว่าเราไปส่งให้ใครครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานเลยที่หินด่าน นะก็ชื่อก็น่าคุ้นๆอยู่ครับ <laughs> หินด่าน ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ